ภาพเห็นไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวสั่งก่อนนะเดี๋ยว
ชุดเดิมไหมอ่ะ
ไป หอมลงก็ เสื้อมันรัวไปอีกอะรัวกว่าเมื่อวานอีก
เป็นอย่างนี้นานแล้ว
นี่มันคนละตัว
จะ
สนุกไหมคะ
ที่นั่งแถวไหนอะ
เมื่อวานว่า ช่
ช่วงสองอะคะ
ทั้งคืนเลย
นั่งตรงไหนคะใกล้ เห็นคนได้ใช่ไหมคะ
คนเห็นสำคัญที่ ใจ เลือก
ครับ
ไปไหนเสียง
ถอยหลังก้าวเลยนะ
ไปหลังก้าวเลย
ชิดกันหน่อยครับชิดกันหน่อย
อ๋อเป็นซีซี
เกลียดแล้วถามว่าอย่าดึงฝนกัน ตื่นเต้นอยู่
แม่และเด็กโอเค เอ้ยไม่ใช่แม่ยังไม่ได้
เป็นยังไงอะไรยังไงก็การกุศล
หนึ่งสองสาม
เล่นมุกเยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เราก็เป็นตัวแทนนักแสดงนะคะจากละครเวทีเรื่อง
เพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical
ใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นการแสดงรอบแรกของเราเลยนะคะใช่ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรวมไปกับนิตยสาร เมนเยอะแล้วเนี่ยมันเยอะที่ต้อง
ก็ เรียกได้ว่าเราใช้เวลากับการซ้อมละครเวทีเรื่องนี้นะครับอยู่กันนานมากเนาะประมาณ
3-4 เดือน
3-4 เดือนครับแล้วก็ถือว่าชื่นใจครับที่มีการตอบรับที่ดีแล้วก็เขาเรียกว่า ผู้ชมก็ให้การชื่นใจ
แล้วก็เดี่ยว
ครับ
ไม่มี
รู้สึกตื่นเต้นไหมครับวันนี้รอบแรกของพวกเรา
ครับ
ก็จริงๆคือก่อนหน้าจะมีรอบสื่อมวลชนใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นรอบที่ผ่านมาแล้วแต่ก็รอบนี้เหมือนกับว่าเราพยายามทำความเคยชินค่ะเก็บแรงตื่นเต้นว่าโอเคเป็นแรงผลักดันให้มันแบบดีขึ้นไปดีกว่าใช่ค่ะ
แล้วรอบนี้ก็ถือว่าเราทำงานแบบว่าส่งการแสดงออกมาได้เต็มที่มากเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้เรารู้ถึงข้อผิดพลาด
ค่ะ
แล้วก็เราก็นำไอ้ข้อผิดพลาดเนี่ยมาแก้
ผิดพลาดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ไม่
ผิดที่
แก้ไขแล้วตั้งใจเป็นมุก
ผิดที่อื่นแทนครับ
มาแก้ในรอบนี้
เดี๋ยวพอรอบสุดท้ายเราก็จะผิดครบ
ไม่เอาสิ
ไม่เอา
มันจะดีขึ้นในแต่ละรอบต้องลองทุกรอบเลย
ใช่ครับ
เอาถามทีละคนนางเอกก่อนวันนี้พอใจกับฟอร์มการแสดงของเราแค่ไหน
วันนี้โอเคเลยนะรู้สึกพอใจมากค่ะสำหรับการเปิดตัวแต่บอกว่าละครเวทีอ่ะเสน่ห์ของละครเวทีก็คือทุกรอบไม่เหมือนกันแล้วก็ ทุกรอบจะดีขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นบอกว่าจุดเริ่มต้นวันนี้ที่ทุกคนพอรู้สึกดีแล้วรู้สึกแบบสนุกแล้วมันจะสนุกยิ่งขึ้นอีก
คิดว่าอยากจะเติมตรงไหนอีกไหมหรืออะไรยังไงไหม
เพราะว่ามันเติมไปเรื่อยๆละครเวทีมันไม่มีจุดจบ
ใช่วันนี้ก็เติมจากเมื่อวานนะ
อะไรนะคะ
อ๋อวันนี้ก็เติมจากเมื่อวานเลยครับ จริงวันนี้เติมเยอะจริงๆทุกรอบมันก็จะไม่เหมือนกันเหมือนที่พี่โบบอกครับแต่ละรอบคือมันแล้วแต่การตอบรับของคนดูด้วยมุกนี้คนดูขำเอาแล้วเราก็ขยี้ซะตรงนี้เลยอย่างเงี้ยครับแต่มุกนี้คนดูไม่ขำ
ปล่อยผ่าน
ไป ทำแบบเงียบๆ
แล้ววันนี้เป็นไงครับสำหรับได้ผลรู้สึกว่าเราโอเคไหม
โอเคครับได้คู่ดีครับผม
ใช่สิวันนี้เขาเลือกคุณ
นี่วันนี้เขาเลือกผมครับเพราะว่าก็เราเอาของไปเส้นเขาก่อน <laughs> รอเล่นนะ
เอาของไปเส้นเหมือนเป็นเจ้าที่เลยนะ
ว้ายไม่จริงสนุกครับโอเคครับแล้วก็คือมันสนุกทุกรอบมันรู้สึกมันมันขึ้นเรา ยิ่งแบบจากซ้อมเนี่ยเราอาจจะกังวลเรื่องแบบ dialogue การเต้นการพูดอะไรเงี้ยแต่พอมันได้ซ้อมไปเรื่อยๆได้แสดงจริงด้วยรอบเสด็จผ่านไปแล้วรอบแรกผ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเข้าปากเรา มันเริ่มอะไรเริ่มแบบ flow ไปเริ่มไม่ค่อยคิดมากไม่ค่อยกังวลถึง dialogue หรือว่า blocking อะไรละรู้สึกมันสนุกดีสนุกมากขึ้นแล้ว
หล่อหลัง
ครับผมนะก็สนุกครับแล้วก็ด้วยความที่ผมเนี่ย มาเล่นละครเวทีเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมด้วยนะช่วงแรกก็กังวลเพราะว่าเราไม่รู้ว่าปกติเราเล่นละครทีวีนะเราก็ไปปรับมาเล่นตามกล้องอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้คือทุกคนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยคือเขาเห็นเราหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับครับแล้วก็ตื่นเต้นแต่ว่าก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสเล่นละครเวทีแล้วก็ได้ร่วมงานกับทุกคนครับสนุกมาก
คู่จิ้นคู่นี้นะครับเป็นไงบ้าง
นี่
สนุกไหม
ก็สนุกดีครับวันนี้ก็ถือว่าทำได้เต็มที่ปะ
เต็มที่
เต็มที่ใช่ไหมให้คะแนนนี้เท่าไหร่
วันนี้เหรอ ให้8วันให้7ให้8
โอเคเดี๋ยวเราสามคนไปกันก่อน
ครับ
ไม่ใช่
มันต้องถามไง
ในละครเนี่ยไม่ในละครไม่ใช่การแสดงในละครไม่ใช่การแสดง
อย่าไปชงน้อง
คือในละครที่ผมเห็นเขามีเรียกฉายาก็เลยเอ๊ะเอาไปเรียกในละครเลยเหรอ
ในบทไม่มี
ในบทไม่มี
อะไรนะไอ้เถิงอะไรมิงมิงเฮ้ยมิงมิงมิงตอนนี้มิงใช่ไหม
มันเป็นการเติมไงก็อย่างที่ว่า
ถึงบอกว่า
เป็นการปรับบท
คู่นี้น่ารักน่ารักมาก
ก็ สนุกดีครับวันนี้ก็ผู้ชมก็ได้ยินเสียง happy นะฮะ ก็จะดีขึ้นทุกรอบ
เล่าถึงความพิเศษด้วยบอกว่าไม่เหมือนกันสักรอบเลย
นางเอกค่ะ
ตอนจบไง
ตอนจบค่ะนางเอกคะ
ก็ตอนจบค่ะก็จริง
เขาเรียกว่ามันเป็นกิมมิคครับตอนจบคือเขาเรียกว่าความพิเศษเนี่ยคือมีพระเอกสองคน ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าตอนจบครับตัวนางเอกเนี่ยเขาจะเลือกใคร ต้องมาติดตามดูครับ
แล้วนี่เลือกคุณไหมคะ
ไม่เลือกครับ
แต่
ไม่เป็นไรนะพี่พอเลย
บอกเลยนะครับว่าถ้าพระเอกแบบว่ามัวแต่เลือกเลือกนะครับเดี๋ยวพระเอกจะเลือกกันเอง
อันนั้น
อย่ามาชงกันครับผม
โชว์ตรงนี้ไม่ได้เลย
เราจะไม่ชงเราจะไม่น่ารักเหมือนน้องๆนะครับ
มีคน retweet ไป
บนเวทีเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะคือแล้วแต่ว่า เหตุผลของเวลาเล่นกันแต่ละคนว่าตอนนี้รู้สึกกับใครมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเพราะว่าเรื่องมันก็ปูมาอยู่แล้วแหละแล้วก็ มันก็มีเนื้อเรื่องแล้วก็มีเหตุผลของมันว่าจะเลือกใคร
ที่ความการแสดงของคนนี้ด้วยหรือเปล่าในแต่ละรอบ
อุ้ยบอกว่าสองคนนี้เขาก็แสดงดีอยู่แล้วแหละคือ ไม่ว่าเราเลือกใครเราเลือกคนนี้เราก็สงสารคนนี้เราเลือกคนนี้เราก็แบบว่าสงสารคนนู้นแบบรักพี่เสียดายน้องคนนี้ก็หล่อคนนั้นก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
สวย
ก็เอาปะสองคนเลยเดี๋ยวรอบสุดท้ายเลือกสองคนเลยอ่ะโลภ
ระวังแล้วสุดท้ายเราจะไปนัดเลือกกันเอง
ไหนบอกจะไม่เล่น
โอเคไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วโอเค
สุดท้ายครับ เป็นจริงเลยว่าเรื่องราวคร่าวๆเป็นยังไงแล้วก็ยังเหลืออีกกี่รอบการแสดงให้ได้ติดตามกันบ้าง
ค่ะเราก็ยังเหลืออีก10 รอบนะคะก็ สามารถจองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ใช่ครับ
ก็ รายละเอียดนะคะก็คือเราเล่นกันอยู่ที่นี่เลยที่ M Theater ค่ะตั้งแต่วันเหลือวันที่เท่าไหร่บ้าง
ก็ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์เลยนะคะ อีก 10 รอบเลยใครที่ยังไม่ได้จองรีบจองบัตรกันมานะคะ เพราะว่าทุกคนที่ออกไปเนี่ยมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลับบ้านนะคะ อยากมีความสุขต้องมาดูละครเวทีเรื่องเพลงรักของเธอ
สุนทราภรณ์ The Musical ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
เอาเร็วเลยครับ
เชิญเลยนะเมื่อกี้ ได้ปะ
วันนี้ก็ถือว่าอิ่มเอมนะครับผมก็ความรู้กันได้รับไปบ้าง
ก็ รอบ รู้สึกนะคะแล้วก็ รอบเนี่ยเพราะว่า เล่นยิ่งแข่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งอินกับบทละครแล้วมันสามารถที่ว่ามีจุดของเราใช่มันยิ่งขึ้นแบบว่าเราเล่นต่อไปเรื่อยๆเลย
ก็ถือว่ายิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า เราจับจุดได้เล่นไปเรื่อยๆมันเหมือนการซ้อมในตัวด้วยแล้วเราได้รู้ว่า ใช้ได้ผลหรือเปล่าไม่ได้ผลก็ลองเปลี่ยนแล้วก็ถัดไปอะไรอย่างเงี้ยจนมันลงตัว แล้ว ถือว่าดีขึ้นทุกรอบนะครับผมอยากเชิญชวนทุกท่านติดตามดูนะครับผมละครเวทีเรื่องเพลงรักของเธอ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะก็เล่นที่โรงละครอิงเธียเตอร์ค่ะ
ครับก็สามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะจนถึงวันที่
23 กุมภาพันธ์นะคะ อีก 10 รอบค่ะวันนี้เป็นรอบแรกนะคะ
ครับ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ แล้วก็คนดูน่ารักมาก แล้วก็บอกว่าวันนี้อะไรอะไรมันไหลลื่นมากกว่าเมื่อวานเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ย เป็นอาจจะเป็น รอบแรกที่เรากลับมาหลังเราพักไปเป็นอาทิตย์เราก็กลับมาเหมือนกับ